สวัสดีครับผมพบผมนะ WasanDIY นะวันนี้ผมก็ถือว่ามาร่วมศึกษากับหลายๆคนที่สนใจเกี่ยวกับการใช้งานตัว Raspberry Pi นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัว Pi 4 นะครับที่ผมใช้นะครับผม ตัวไอ้โมเดล B นะครับตัวนี้ซึ่งความจุ RAM อยู่ที่4 กิกนะครับตัวนี้ครับผม ส่วนสิ่งที่แตกต่างมาจากตัว Pi 3 ก็จะเป็นตัวเนี้ยพอร์ต HDMI นะครับผม มันจะแตกต่างกันครับ ถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็นพอร์ตใหญ่ครับพอร์ตจริงๆแต่ตัวนี้ต้อง มีอะแดปเตอร์มาแปลงครับผมส่วนตัวเนี้ยไอตัวพอร์ตไอตัว power ก็ต่างกันด้วยนะครับผมอ่ะ โอเคครับหลักๆก็ ผมจะมาทำการลงระบบปฏิบัติการครับ ใช้กับตัว Raspberry นะผมซึ่งตัวที่ผมลงก็จะเป็นตัว Raspbian นะผม ครับหลักๆก็สิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงนะมีอยู่ 2 ปัจจัยนะครับ ปัจจัยที่ 1 คือตัว OS ที่จะทำการเขียนลงไปยังตัว SD card นะผม ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวโปรแกรมนะผม ที่จะทำการเขียนนะครับ ทำการเขียนบีบทุกอย่างนะครับลงไปตัว SD card เพื่อที่จะใช้งานกับตัว Raspberry Pi นะครับผม อ่ะ หลักๆก็เดี๋ยวเราจะไปดูตัว โปรแกรมกันนะผมที่จะทำการลงนะครับ อ่ะ เราก็ไปที่ตัวเบราว์เซอร์นะผม กลับมาก่อน ตัวเบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์คำว่าตัว Raspberry Pi S software ตัวนี้นะครับผม ครับแล้วจากนั้นก็ไปที่ตัวซอฟต์แวร์นะครับผม แล้วเลือกไปที่ตัว Raspberry Pi นะครับผมมันจะมีอยู่ 3 ตัวนะที่โชว์นะครับเนี่ยเป็นตัว ไอ้โมเดลนะครับเนี่ย all Raspberry Pi model นะครับตัวทั้ง 3 ตัวนี้สามารถใช้ได้หมดครับ เนี่ย3ตัวนี้สามารถใช้ได้หมดครับ ตัวนี้ใช้ได้นะตัวนี้แต่ผมไม่ได้ใช้ผมลงเฉพาะตัว Raspbian นะผมก็เลือก 3 ตัวนี้ เนี่ย Raspbian เนี่ยเลือก 3 ตัวนี้ ซึ่งตัวแรกครับ มันจะมีไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับผม ประมาณ2กิก2กิกกว่ากับ3กิกครับตัวนี้ครับ ตัวที่ 2 ก็ประมาณเกือบ2กิกนะครับ แต่ตัวที่ผมเรียกก็ตัวนี้ครับอยู่ที่ประมาณ 412 เมกนะครับตัวนี้ก็ถือว่ามีความจุที่น้อยนะครับโอเคแล้วก็ทำการดาวน์โหลดเลยครับ เมื่อโหลดเสร็จปุ๊บปั๊บซึ่งผมโหลดอยู่แล้วผมไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดครับผมก็ cancel ไปครับ ถ้าใครโหลดก็รอนิดนึงนะผมมันก็มี รอสักพักนึงครับผม อ๋อโอเคเมื่อเสร็จปุ๊บไปไงต่อครับก็ไปทำการลงโปรแกรมที่ทำการเขียนลงไปยังตัว SD card นะผมไปที่ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Out Software นะครับ โอเคเสร็จปุ๊บนี่ครับมันจะขึ้นตัวนี้มาครับนี่ครับโปรแกรมที่ทำการเขียนระบบปฏิบัติการ OS ลง SD card ครับตัวนี้ซึ่งเราก็มาดูมุมซ้ายนะผม มันจะเขียนว่า Download for Windows นะครับ หรือ Download for Mac OS หรือดาวน์โหลด ใช้กับตัว Ubuntu นะครับ for ไอ้32 บิตนะครับ ซึ่งตัวนี้ ผมก็ใช้กับตัว Windows ผมก็โหลดนะครับใช้กับตัว Windows นะครับ ซึ่งผมมีอยู่แล้ว ผมก็ กดยกเลิกไปนะครับ โอเค เมื่อเสร็จปุ๊บก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ตัว เมื่อกี้นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยพอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ ให้ทำการเปิดนะครับ เนี่ยเปิดขึ้นมาครับตัว Raspberry Pi Imager นะครับผมก็เปิดขึ้นมาครับ นี่ครับเปิดขึ้นมาเรียบร้อย ก็เรามาดู ไอตัว OS ที่เราดาวน์โหลดมาครับนี่ครับตัวระบบปฏิบัติการที่เราโหลดมาก็ตัวนี้นะครับ ผมก็มาวางที่เดสก์ท็อปนะครับ สิ่งแรกที่ต้องเลือกก็เลือกไปที่ตัว Choose Operating System นะครับผม ก็ทำการเลือกนะครับ แล้วไปที่ตัว Use Custom นะครับผม ก็เลือกครับ แล้วก็เลือกแหล่งที่อยู่ที่เราอยู่นะว่าอยู่ที่ไหนก็ Desktop ก็ Desktop นะครับ ซึ่งไฟล์ที่เราโหลดมาจะเป็นไฟล์ zip อยู่แล้วครับ เราไม่จำเป็นจะต้องแตก zip นะครับผม อย่าแตกเด็ดขาดนะครับผม ก็ทำการกดแล้วก็ Open นะครับผม ก็เรียบร้อย แต่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ให้ไปที่ตัว Operating นะครับผม แล้วเลือกไปเป็นตัว Raspberry Pi OS 32 บิตนะครับ ก็เลือกไปครับ พอเสร็จปุ๊บทำไงต่อครับ ก็ทำการ choose storage นะครับผม คือเลือก หน่วยความจำ SD card นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมขออภัยนะ เพราะเนื่องจากตัว card reader ผมมันมีปัญหานะครับ มันก็เลยอ่านไม่ได้ ผมก็เลย อาจจะไม่ได้จำลองให้ดูแล้วก็ติดตั้งให้ดูนะ ผมก็ไม่แนะนำครับ guideline ให้ดูเฉยๆครับอ๋อจากนั้นก็กดไปที่ choose storage นะครับ ถ้ามี SD card เราทำการ format เรียบร้อย หรือไม่ format ก็ได้ เดี๋ยวมันก็จัดการให้หมดแล้วในการติดตั้งนะมันจะถามว่าต้องการ ลบข้อมูลที่อยู่ใน SD card ใช่หรือไม่ก็กด yes เลยครับ คือใช่ครับ ก็เลือกเรียบร้อย เมื่อเลือกเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ตัว write เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับผม แล้วก็กด write ก็รอครับประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับตัวนี้ทำการเขียนครับผม เมื่อเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ โอเค
โอเคครับผม หลังจากเราทำการลงระบบปฏิบัติการเสร็จนะผมทำการ write ตัวระบบปฏิบัติการ Raspbian นะผมลง SD card เสร็จนะผมแล้วก็ถอด SD card ออกนะครับผม เนี่ยตัว Raspberry ครับตัวนี้เป็นตัวเคสนะผมเคสตัวนี้ก็ถือว่าผมถือว่าช่วยระบายความร้อนได้ดีมากครับตัวนี้ ถือเป็นเคสที่ สมดุลครับผมดูครับราคาก็ไม่แพงนะครับถ้า เทียบกับเคสที่เป็นในโลหะเงี้ย ครับเคสนี้อยู่ที่ประมาณเกือบ500 บาท แต่เคสนี้อยู่ที่ประมาณ300มั้งครับผม ผมว่าการระบายของตัวนี้ดีกว่านะผม สังเกตดูถ้าตัวนี้ถ้าทำงานหนักเนี่ยเปิดพวก Image อะไรเงี้ยโอ้โหร้อนจีเลยครับมือแตะแทบไม่ได้นะครับร้อนจีร้อนมากครับ แต่ตัวนี้ผมว่าโอเคนะครับ ตัวนี้เคสอะคริลิกนะราคาก็ถูกกว่า อันนี้ก็อยู่ที่ การใช้งานนะว่าเราจะเลือกแบบไหนครับ ครับผมซึ่งตัวนี้ผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ โอเค เมื่อเสร็จปุ๊บ เราก็ถอด SD card นำมาเสียบนะครับ เสียบตรงนี้นะครับ SD card ที่เรา ทำการ write ระบบปฏิบัติการเสร็จแล้วก็ทำเสียบเข้าไป เสียบแค่จึ๊กเดียวนะครับ เวลาดึงก็ดึงออกธรรมดานะครับ ดึงออกธรรมดาครับ โอเค เมื่อเสร็จปุ๊บยังไงต่อครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะเป็นพอร์ตนะครับ พอร์ตตัว เนี่ยพอร์ตแปลงนะครับ HDMI นะครับผม เป็น mini HDMI นะครับ เสียบเข้าไปยังตัว Raspberry นะครับผม นี่ครับผม เสียบไปอย่างนี้ครับ จากนั้นก็ทำการเอาตัวนี้ครับ ตัวแจ็คนะครับผมของตัว Raspberry นะครับผม ที่เป็น Type C นะครับผม ตัว Pi 4 มันจะใช้เป็น Type C นะครับผม เป็น Type C นะครับ ที่เรารู้จักกันครับ ก็ เสียบเข้าไปครับ จากนั้นก็ติดนะครับผม แล้วก็เอาสาย HDMI เรามาเสียบนะครับ มาเสียบได้เลยครับ ก็ทำการเสียบไปเลยครับ เมื่อเสร็จนะครับผม เราก็ทำการครับใช้ตัว power bank นะครับเสียบเข้าไปครับ จอก็จะติดนะครับ นี่ครับ โอเค มันก็จะรันตัว Raspbian แล้วนะผม คือมันต้องทำอะไรนะผม นี่ครับ ก็หน้าตาจะประมาณนี้ครับ ตัว Raspbian ของเรานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะผม ก็สามารถ เปิดเว็บดูครับ แล้วก็ นี่ครับ ใช้เมาส์เสียบนะครับ เมาส์เสียบเข้าไปครับ สามารถ เล่นพวกเว็บไซต์ได้หมดนะครับ ตัวนี้ ครับผม เปิดการเชื่อมนี่ครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เลือก Wi-Fi ที่ต้องการครับ แล้วก็ ครับผม แล้วก็รอนะครับ เมื่อมีการเชื่อมต่อแล้วก็ทำการเปิดเว็บดูได้สบายครับผม นี่ครับผม แล้วก็พิมพ์เข้าไปครับ YouTube นี่ครับผม เปิดเข้าไปครับ ซึ่งผมตัวนี้ผมก็ใช้ไว้เป็นตัว รันตัวอะไรนะเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ตัวนี้ที่ผมใช้นะครับ นี่ครับ โอเค ผมจะลอง restore เพจที่ผมเคย นะครับ เขียนไว้ index ก็ ทำเว็บทำอะไรไว้นะครับผม เขียนเว็บเขียนอะไรไว้นะครับ เล่นเฟซดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยก็สบายครับ หายห่วงครับผม ใช้คีย์บอร์ดพิมพ์ได้เลยครับ วสันเชลครับ เข้าไปที่ช่องผมแล้วกดดูครับ ปาบเข้าให้ จบทุกอย่างครับ จบทุกอย่างครับผมตัวนี้ เนี่ยเปิดได้ดูได้สบายครับ ดูได้ถึง Full HD นะครับ ส่วนเสียงอะไรเราก็สามารถมีแจ็คหูฟังเสียบฟังได้เลยครับตัวนี้ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำครับ ซึ่งตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นจอนะครับ จอตัวนี้แล้วก็เป็นตัว Raspberry ผมใช้ power จาก power bank ครับทั่วไปเขาก็สามารถเล่นได้ที่ไหนก็ได้ครับผมเนี่ย power bank ที่ผมใช้ตัวนี้ ถือว่าคุ้มค่านะครับผม สามารถนั่งเขียนนู่นเขียนนี่ได้สบายครับผมเห็นปะจบเลยครับ ตัวเดียว ตัวจอเนี่ยผมก็ใช้ power bank จาก power bank เหมือนกันครับ ตัวจอนะครับ ตัว Raspberry ก็จาก power bank ทั้งหมดครับ เปิดดูได้เล่นได้สบายใจเฉียบครับ